พูดถึงงานวันนี้นิดนึงนะคะมาร่วมงานกัน ยังไงบ้าง
มาร่วมงาน
ก็
แนะนำตัวก่อนรอบนึงได้ไหมครับโอเค
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนแล้วกันค่ะ
7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา
ก็จะอยู่ใช่สวัสดีครับพวกเราบ้าน
BUS
อ่ะน้องๆคะนะคะมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ฮะก็รู้สึกยินดีมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยครับก็เลยรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วย
เป็นแล้วคนอื่นล่ะคะ
ก็เหมือนกับพี่ฮาร์ดครับก็เรารู้สึกดีใจที่ได้มาแบบในงานสำคัญสำคัญแบบนี้ครับ
ค่ะเป็นปีแรกเลยหรือเปล่าคะ
ของผมก็ ใช่
ใช่ครับปีแรก
ปีแรกของพวกเราครับที่ได้มา
บรรยากาศวันนี้มาเจอแบบแฟนๆมาเจอคนให้กำลังใจอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆวันนี้รู้สึกว่าแฟนๆมาเยอะกันมากครับแล้วก็ผมเห็นข้างหน้ามีทั้งขบวนพาเหรดมีอะไรครึกครื้นไปหมดเลยก็ดีใจครับรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับวันนี้ครับใช่
ใช่
ก็คิดถึงแฟนๆอ๋อ
พูดถึงชุดวันนี้นิดนึง
อ๋อ
ไม่พูดถึงไม่ได้ฮะ
ค่ะเลือกกันเองไหมคะว่าอยากใครอยากเป็นอะไร
เรา เลือกกันเองก็ไม่เชิงนะ
จริงๆพี่เขาเลิกให้ครับ
ใช่จริงๆพี่เขาจิ้มมาให้อะว่าแบบใครน่าจะเหมาะกับตัวไหนแต่ว่าพอใส่แล้วก็เราก็ดูเหมาะกับ
ใช่ครับ ใช่
character ของเทเลทับบี้ทุกแบบ
จริงครับ
ไอตัว
ที่เราใส่
นู้นชื่ออะไร
ตัวนู้น
ชื่อภู
อ๋อครับ
อ่ะแล้วคนนี้ล่ะคะชื่ออะไร
อ๋อ
ทิปซี่ วิ่งกี้วิ่งกี้
ดูเขินๆนะคะแบบเป็นการแนะนำตัวที่ดูเขินนิดหน่อย
เขินมันไม่เคยแนะนำตัวอย่างนี้
นิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่
ค่ะก็เพื่อนๆคะเซเว่น
ครับผม
ปล่อยเพลงมาแล้วเพลงอะไรนะคะ
แค่น้องชายครับ
แค่น้องชาย ปล่อยชื่อ
Brother Zone
Just Brother
ก็คือแค่ไหนแค่นั้นแค่น้องชาย
แค่น้องชาย
มาแล้ว
ตอบกันนะ
อาจจะเป็นเรื่องต่อกันหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้ไม่รู้ฮะ
อ่ะแล้วเราได้ฟังเพลงกันหรือยังคะ
ฟังแล้วครับ
ฟังแล้วครับ
อ๋อฟัง
spoil ให้ได้ไหมอ่ะว่า
spoil เหรอ
ชอบมากเลยครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากเลยครับ
spoil ได้แค่ว่าแบบโคตรดีอะครับ
เรียก
ใช่
พูดได้เลยไม่ทับทางกันครับ
อ่า
สามารถฟังทั้งสองเพลงไปพร้อมๆกันได้
ใช่ครับ
ใช่
ครับผม
แล้วตอนนี้เนี่ยแค่ไหนแค่นั้นเนี่ยกลับมาแล้วก่อนเนาะ เกือบจะใกล้จะ4 ล้านวิวแล้วถูกไหมคะตอนเนี้ยใช่
โอ้จริงเหรอครับ
ตอนนี้เหมือนจะ
เราเพิ่งฉลอง3 ล้าน
สามล้าน
ใช่ผม
3
ไป
เพิ่งฉลอง 3 ล้านไปถ้าจำไม่ผิด
ล้าน สามล้าน
3ใกล้4แล้วอย่างเงี้ย
โอ้ย
ถ้าแบบไป4 ล้านวิวอย่างเงี้ยเราจะมีอะไรแบบ
พิเศษพิเศษไหมคะ
พิเศษมาให้แฟนๆหรือ
4 ล้านวิวทำอะไรที่คิดตรงนี้เลยไหม
ร้านไม่อยู่
เราคิดตรงนี้เลยไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเรา
ยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดไว้ครับแต่ว่า
ผมลากมาคิดกลับมาจากอเมริกาก่อนเลยอย่างแรก
ใช่
ใช่ครับเดี๋ยวให้พี่มาร์คช่วยคิดครับ
อ่า
มาคิด
รอพี่มาร์คกลับมา
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีรายการเนาะ
อ๋อ
ไหน spoil ให้นิดนึงไป
อ่า
อ๋อ
ถ่ายกันมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า
การท่องเที่ยวภาคใต้ใช่ไหมครับงาน
ใช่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 
ก็จริงๆเมื่อวานพวกเราแอบดูมาก่อนแอบดูแบบ แอบดูคลิปมานิดๆหน่อยๆแล้วรู้สึกว่าแบบ
คิดถึงช่วงเวลานั้นรู้สึกว่า
ใช่ครับ
คือเรา มันเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแบบเหมือนแบบเราไปถ่ายทำมันนานมากแล้วเหมือนแบบเราก็ไม่รู้เลยว่าที่เราถ่ายทำมันออกเป็นยังไงเลยเหมือนแบบเมื่อวานจริงๆก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้เห็นว่าแบบชิ้นงานที่เราแบบตั้งใจทำลงไปมันออกมาเป็นยังไงจริงๆก็คุยกับจินว่าแบบชอบมากรู้สึกว่า มันแบบทำให้คิดถึงช่วงเวลานั้นมากๆ
ใช่ซึ่งผมดูมันก็เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าจะส่งความ
ทำ
positive ไปทุกคนได้ทุกคนดูก็น่าจะมีรอยยิ้มกันเยอะอยู่ครับผมว่าสนุกฮะสนุก
ใช่ครับ
ใช่ ครบรสครับครบรสในรายการมีทุกอย่างเลยครับสุขทุกข์เศร้าดีใจตลกหัวเราะอะไรมีหมด
ก็คือความเป็นครอบครัวมีหมดครับก็
Family Time ครับ
เพื่อนสองคนน้องอาราและน้องขุนพล spoil ว่าเป็นบาสบวกพี่ยง
เป็นอะไรนะ
ปะ
เป็นรายการที่
เป็น น้องบาส12คนบวกพี่ยง
น้องบอกพี่โย
บวกหลายคนเลยครับผมว่า
อ๋อ จริงๆมีอีกเยอะเลยครับพี่
เยอะมากมาย
น่าจะมีเยอะ
พี่มามากมายครับก็
ห้ามพลาดเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ห้ามพลาดเลยครับ
พลาดทุกตอนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดอ๋อ
ห้ามพลาดสักวิเลยฮะ
แน่นอนครับ ห้ามกด skip หรือกดคูณ2ไว้แต่นิดเดียวเลยครับจริงๆหนึ่งวิที่คุณพลาดไป
ใช่ครับ
อย่างงี้ไทยแลนด์ดูไม่ได้ละ
อาจจะมี ไทยแลนด์นี่กดคูณ3อะมีคูณ3กดคูณ3แล้ว
อ๋อ ใช่
กลับมาโชว์เมื่อกี้อะค่ะมีแบบโชว์พิเศษใช่ไหมคะน้องจ๋า
ครับผม
อ๋อ
เพลงที่แบบในรายการอะไรเงี้ยมาโชว์ให้แฟน
รถของเล่น
อ๋อ
ใช่ครับก็
ๆกับจินวุคใช่ไหมคะ
ก็มีสองเพลงครับก็เพลงหนึ่งคือรถของเล่นที่ผมเคยโชว์ในรายการมาก่อนแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คืออยู่บำรุงครับก็เรารู้สึกว่ามันก็เหมาะกับบรรยากาศแบบตอนเอาเป็นเพลงแบบสุดท้ายแบบ feel joy ๆครับ
ซึ่งจริงๆรถของเล่นก็เป็นเพลงที่ผมได้เขียนแรปใหม่ขึ้นมาด้วยใช่ครับมาทำกับพี่จินครั้งนี้ก็ปกติผมไม่ค่อยได้แต่งแรปเพลงที่แบบเหมือนกับว่าแรปกับพี่จิน2คนอย่างเงี้ยไม่เคยทำมาก่อนเลยก็เลย
ใช่ครับ
คิวนั่นนอก
เป็นครั้งแรกครับ
ก็จริงๆตอน
คิวนอกก็
battle จังก็ ร้องก่อนได้ไหม
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ก่อนได้ไหม
ใช่
แล้วก็ตอน789 Time Capsule ผมก็แบบเคยไปจอยของจังแล้วก็
ใช่ใช่
แต่งรอบนี้กลายเป็นว่าจังมาจอยของผมแทนครับ
ไปจอยของพี่จินแทน
ใช่ครับ
จอยกันไปจอยกันมา
ใช่ครับ
จอยกันไปจอยกันมาครับ
แรปเปอร์ดูโอคูเจ
ทำไม เจเจฮะ
เจเจ
ชอบกันไหมต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
ก็แสดงว่าในงานต่อๆไปอย่างเงี้ยอาจจะมีมันว่าอาจจะได้แบบฟังโชว์ของ ภูแล้วก็น้องฮาร์ทหรือเปล่า
หลากหลาย
ฮาร์ดเอ็กพุทธชัย
อันนี้ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นวิ่งเล่นนะไม่ใช่ร้องเพลง
แม่
Underground
พี่ภูว่าเต้น on the ground
อาจจะเป็นพุทธชัยกับฮาร์ทเต้น on the ground
อ๋อ
ก็ไม่แน่ฮะ ก็ไม่แน่ฮะ
ก็น่าสนใจนะฮะ
ไม่มีอะไรคาดเดาได้ครับทุกคน
ทุกอย่างเป็นไปได้ฮะ
ผมอาจจะไปแรปก็ได้
ใช่ฮะ
ใช่
อ่
ใช่
ที่ชื่อมันนั่น
า
เ
โนที่ชื่อมันนอกซอคุณบอกว่าเธอเป็นแฟนไงอะไรนะ
บางทีครั้งหน้าแบบเราอาจจะใส่มาสคอตเทเลทับบี้มาก็ได้ใครจะรู้
อ๋อมาสคอตเลย
เอาจริงวันนี้เทเลบี้ที่เดินมาอาจจะเป็นเราก็ได้นะครับวันนี้ไม่รู้เลยจริงๆ
ใจละ
มีเหรอเนี้ย
ครับ
อันนี้เดี๋ยว
มีวันนี้มีเดินมาผมเห็นอยู่
ใช่
อะไรนะ
ก็คือเราไง
อ๋อเรา
ผมกลับไปดูพี่ปอน
เอออ่ะโอเคงั้นให้น้องๆฝากผลงานแล้วก็รอดู challenge น้องๆกับ BUS7
อ่า
อ๋อได้ครับ
ใช่
ยังไงก็ฝาก BUS7 เด็กๆของพวกเราที่เหลือครับก็
ตัวผมอีก
คือเอ็นดูสุดๆช่วงนี้คือแบบซ้อมกันหนักมาก แล้วก็จริงๆผมเขาอะถ่าย MV มาแล้ว แล้วผมก็แอบไปกอง MV มา แล้วก็ดูก็คือแบบ
ครับผม
พวกเขาเก่งกันมากจริงๆครับ
ทุ่มเทไหม
แล้วก็ทุ่มเทสุดๆเลยครับแล้วก็
ใช่
ผมก็อยากจะบอกว่าเขาตั้งใจทำก็ขอให้ทุกคน support เต็มที่นะครับ แล้วก็ support พวกเรา 5 คนด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจเหมือนกันครับแล้วก็
อือฮึ
support พวกเรา BUS 12 เพราะว่าเดี๋ยวก็มาแน่ครับ
เ
The Return นะ The Return นะ
อ้
ใช่ครับ
ยนานไหมเดี๋ยวขอโทรศัพท์ไปหาพี่ยงก่อนครับ
เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวดีครับเมื่อไหร่ดีครับ
คือจริงๆเรารู้แล้วแต่เราไม่บอก
แต่ได้ดีตอบไปฟังแค่น้องชายไปก่อนนะ
อ๋อโปรโมทแค่น้องชายก่อนครับตอนนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
Welcome to Star Society.